การเตรียมการสำหรับรองรับเมืองอัจฉริยะนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จุดเริ่มต้นที่เราสามารถนำคลื่น ห้าจี เนี่ยมาใช้ในการสร้างโครงข่าย ห้าจี ได้จริง
ตรงนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากประชาชนอำเภอบ้านฉางทั้งอำเภอนะครับ
เราสามารถที่จะทำให้ประชาชนได้ประโยชน์สะดวกหรือความปลอดภัยในชีวิตรวมทั้งยกระดับคุณภาพของชีวิตของประชาชนเนี่ยแต่เดิมเนี่ยก็คือเป็นบริษัท ที โอ ที แล้วก็มารวมผนึกกำลังรวมกับบริษัทกสทโทรคมนาคมนะครับแล้วก็เป็นบริษัทใหม่ขึ้นมาคือชื่อบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนในช่วงของปีที่แล้วขณะที่เป็นบริษัท ที โอ ที นะครับทางบริษัท ที โอ ที เนี่ยได้เข้าไป ประมูลคลื่น ห้าจี จากทางสำนักงานกสทช.นะครับ โดยได้ประมูลคลื่นในด้านความถี่สูงคือ ยี่สิบหก กิกะเฮิรตซ์นะครับแล้วเราก็ได้รับใบอนุญาตจากกสทช.เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราสามารถนำคลื่น ห้าจี เนี่ยมาใช้ในการสร้างโครงข่าย ห้าจี ได้จริง ถ้าลองคิดดูนะครับว่าเราได้รับใบอนุญาตมาแล้วก็มีการติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยอยู่ในช่วงเวลาแค่ประมาณสักสามเดือน ก็สามารถจะขึ้นมาเป็นต้นแบบที่บ้านฉางที่เป็น Smart City ที่จะสามารถจะขยายผลให้เห็นต่อไปในอนาคตได้ อีกสิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะเรียนนะครับแขกผู้เกียรติท่านนะครับก็คือ เอ่อทางบริษัท NT นะครับหรือโทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ย มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะ รับใช้ นะครับ ภาคประชาชนประโยชน์สาธารณะเราสนับสนุนนโยบายของภาครัฐนะครับเป็นเป็นสิ่งที่เราดำเนินการตลอดมาแล้วก็ในสิ่งที่เราสามารถที่จะทำให้ประชาชนได้ประโยชน์มีการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับสะดวกหรือความปลอดภัยในชีวิตนะครับรวมทั้ง ยกระดับคุณภาพของชีวิตของประชาชนเนี่ย ก็เป็นนโยบายหลักเลยนะครับของทางบริษัท NT ซึ่งในสิ่งที่เราดำเนินการอยู่นี้เราก็อยากจะขยายผลต่อไปให้เต็มในพื้นที่นะครับแล้วก็ทำให้เห็นได้ว่าเราเนี่ยสามารถดำเนินการได้มีความพร้อม นะครับ
การเตรียมการสำหรับรองรับเมืองอัจฉริยะนะครับ ทางเทศบาลตำบลบ้านฉางเองนะครับ ก็ได้เริ่มต้นตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เริ่มแรกเลยเราต้องการนะครับทำ เมืองน่าอยู่หรือ Eco Town เนี่ยให้กับประชาชนของบ้านฉางจังหวัดระยองของเราเป็นชุมชนน่าอยู่เป็นเมืองน่าอยู่นะครับ ประกอบกับเราได้จัดเตรียมแผนสำรวจความต้องการและก็ปัญหาของประชาชนในเบื้องต้นว่ามันมีปัญหาในการบริการของรัฐเนี่ยอะไรบ้าง เราก็ได้รวบรวมปัญหาเหล่านั้นนะครับมาเพื่อที่จะหาวิธีการแก้ไขก็ได้ทั้งดรชิดนะครับ แล้วก็ ดรน็อต NT นะครับเข้ามาร่วมในการวางแผนทำ แพลตฟอร์มของเมืองนะครับ โดยใช้เครื่องมือในทางเทคโนโลยีนะครับมาจัดการแก้ปัญหาที่เป็นอยู่นะครับ ใช้ความชาญฉลาดของเทคโนโลยีนะครับ มาอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของประชาชนนะครับ ตรงนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากประชาชนอำเภอบ้านฉางทั้งอำเภอนะครับ ซึ่งในการทำโมเดลของบ้านฉางเมืองน่าอยู่ตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะครับเรา ห้า ท้องถิ่นนะครับ ประกอบไปด้วยเทศบาลเมืองบ้านฉาง เทศบาลตำบลบ้านฉาง เทศบาลตำบลพลา เทศบาลตำบลสำนักท้อน และก็องค์การบริหารส่วนตำบลสำนักท้อนเนี่ยนะครับ ก็ได้ประชุมหารือนะครับ โดยที่จะทำโมเดลของเมืองบ้านฉางนี่ให้เป็นเมืองน่าอยู่ ก็มีส่วนราชการนั่นคืออำเภอบ้านฉางนะครับ สถานีตำรวจบ้านฉางร่วมด้วยนะครับ ความสำเร็จของ ห้าจี ที่ได้รับในครั้งนี้นะครับ จากโมเดลของการทำเมืองให้น่าอยู่โดยใช้ Smart City เข้ามาจับเนี่ยที่เป็นรูปธรรมที่สุดนะครับ ก็คือในเรื่องของการคมนาคมเดินทาง จะเห็นว่าในพื้นที่ของตำบลบ้านฉางเรามีระบบแสงสว่างไฟทางนะครับ มีระบบกล้อง ซี ซี ที วี นะครับเข้ามาช่วยนะครับในการตรวจจับอาชญากรทั้งใบหน้าของบุคคลและก็รถยนต์นะครับ อีกทั้งตัว ซี ซี ที วี นี่ก็จะมีระบบของการจัดการจราจรด้วยนะครับ อันนี้ประชาชนเราได้รับประโยชน์โดยตรงเลย นอกจากนี้นะครับในเรื่องของ สัญญาณ ห้าจี แล้วเนี่ยเสาแต่ละต้นเราก็จะมีบริการฟรี Wi-Fi ให้กับประชาชนนักเรียนนักศึกษา แล้วก็ทางสถาบันการศึกษาเนี่ยได้ใช้เพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับได้เข้าถึง ข้อมูลข่าวสารได้รวดเร็วขึ้นนะครับ อีกทั้งนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ตัวที่เป็นเหมือน one stop service ตรงเสา Smart Pole ตรงส่วนนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์ มีการตรวจวัดคุณภาพน้ำตรวจวัดคุณภาพอากาศนะครับ ซึ่งทางพื้นที่บ้านฉางระยองเอง เราก็มีปัญหาในเรื่องของ อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรม อันนี้จะสร้างความเชื่อมั่นครับอาจารย์ให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ด้วยครับว่าสภาพสิ่งแวดล้อมของบ้านฉางนะมีการจัดการที่ดีนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีของ ห้าจี นี่แหละเข้ามาช่วยนะครับ ในอนาคตนะครับในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในเรื่องของความปลอดภัยแล้วนะครับ ที่เราได้ประสานกับตำรวจแล้วเราได้ยังคุยกับทางโรงพยาบาลบ้านฉาง และก็โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ที่จะช่วยให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี เราจะทำ เทคโนโลยีของ telemed นะครับเข้ามาในการกู้ชีพผู้ประสบอุบัติเหตุ หรือผู้เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการหรือผู้สูงอายุนี่ครับก็จะสามารถรับบริการสาธารณสุขโดยใช้เทคโนโลยีนะครับ อันนี้เป็นการเสริมสร้างให้เกิดความทัดเทียมกันในสังคมของบ้านฉาง ซึ่งจะนำไปสู่ในยุคของสังคม ห้าจี ในอนาคตนะครับ